Korn and Grace Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศสดชื่นมากเลย เราจะพาไปเที่ยวน้ำหนาวค่ะ ทางขึ้นนี่สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาว เขียวชอุ่มมากเลยค่ะ ถึงบ้านไร่ไทยแสงทองแล้วนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านน้ำหนาว
อันนี้ บ้าน <laughs>
ไม่ได้มานาน
เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ข้างในเป็นยังไง โอ้นี่ผัดใบร่วงหมดเลย ชุบ อันนี้อยู่บ้านน้ำหนาวนะคะ อากาศดีมากค่ะ สดชื่นมากเลย เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ ข้างหลังนี้ก็คือภูกระดึงนะคะ ภูกระดึง เห็นไหมคะ ภูกระดึง อ้าวไม่เห็นเมฆบัง เราจะพาโฮมทัวร์นะคะ ปิ้ง อู้ ขึ้นเขาก่อนนะคะ อุ๊บ อู้มีดอกเข็มด้วย ดอกเข็ม อ๋อ นี่นะคะ ร่มรื่นมากเลย อันนี้ก็บ้านนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเดินขึ้นไป เรามานั่งอยู่แถวๆนี้ก่อน นั่งพักชิงช้าก่อน เด็กๆก็ไปเล่น เราจะเข้าชิงช้าได้ไง ตึ้ง อ๋อ เดินอ้อมไปทางนู้น นี่ชิงช้ายักษ์ของเรานะคะ ชิงช้าไม้ ชุบ โอเค ว้ายตกใจ นึกว่างูค่ะ เหมือนไหม นึกว่างู ตอนนี้เราก็นั่งกับชิงช้าแล้วนะคะ เย็นสบาย อากาศดีเวอร์มากเลย สูดอากาศเต็มปอด วันนี้จะมาปั่นอะไรนะครับ วิบากนะครับ เสือหมอบนะครับ ตึ้ง บึ้นบึ้น
ผมลงไปด้วย
ระวังไม้ เอาทำไมมันง้างอย่างนั้นนะครับ ไหนไก่แจ้เฮียกร ไหนไก่แจ้ อุ้ย เจอน้องแมว น้องแมว เอ้าอันนี้เจอน้องหมู น้องหมูพาเดินเล่นหน่อยสิน้องหมู
เหนื่อยมันร้อนดูแดดสิ
พักก่อนนะ นั่งเอนหลัง เออ <laughs> นี่ เอนหลังเอนหลัง <gasps> วิวนะครับเมื่อกี้เจอไก่แจ้บินไปแล้วบินข้ามไปฝั่งนู้นแล้วไก่แจ้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหปีนผาได้ด้วย นั่งสมาธิ ต้องนั่งสมาธิกัน ระวังนะระวังนะ กระโดด ตึ้ง โอ้ เล่นอะไรครับ adventure ระวังนะระวังนะ โอ้โหไปไม่ทันเลยจับภาพไม่ทันเลยโอ้ โอ้ เข้าป่าเหรอ
บ้านข้างบนนี้ก็จะเป็น2ชั้นนะคะ
เราเจอพัดลมแล้วนะครับ เย็นไหมครับ
เย็นครับ
เย็นสบายนะครับพัดลม นอนตากพัดลมก่อนนะครับ
ตากพัดลมคนเดียว
ต้นสับปะรดสีสวยมากๆเลยค่ะ มองไปรอบๆนะคะ ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบบ้านอยู่นะคะ ดูแล้วก็สดชื่นมากเลยค่ะ
อันนี้ต้นอะไรนะ สีส้มๆ ไม่ใช่เขาเรียกว่าชื่ออะไรนะ
ใครรู้จักชื่อต้นนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
มา เจอง้อกับเจออะไรอีก เจอแก้วมังกรไหม มะเฟือง
ขึ้นหลังรถขึ้นหลังรถ
ไม่ขึ้นหลัง
ขึ้นหลังรถ
เดี๋ยวเราจะพาไปกินกาแฟนะคะ แล้วก็ไปชมน้ำตกนะคะ เจอกันค่ะ